สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับ วันนี้มา My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับ Magical Sanctum นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะมีนะครับ น้องคลุยนะ น้องคุยขังข่าวนะครับ น้องนิ้งหน่องนะครับ น้องสมองก็น้องกระดูกนะครับ สี่น้องที่ถูกส่งมาที่ Magical Sanctum นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของเกาะนี้นะครับ Common นะ อันนี้คือพอเราอัพถึงเลเวลสิบห้านะครับ แล้วเราก็กดนะครับ Teleport นะครับ มาที่ Magical Sanctum นะครับ ก็ถือว่าต้องทำขนมค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆสำหรับคนที่อยากไปขยายเกาะอื่นนะครับ ก็ทำขนมไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจรับน้องนะครับที่เกาะนี้นะ Magical Sanctum นะครับป่าย จัว สำหรับเกาะนี้นะครับ นี่เขาจะให้เป็นตัวของผลึกนะครับ ผลึกคริสตัลนะครับนี่เห็นไหมสีม่วงๆนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ เพราะตัวของตัวมอนสเตอร์เนี่ยที่อยู่ในอยู่ในเกาะนี้ก็จะใช้เป็นเพชรนะครับ เป็นเพชรซื้อแต่เรา เราไม่มีเพชรนะเรามี <laughs> เราก็ใช้เป็นการผสมเอานะครับ เป็นการผสมเอานะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ เขาจะใช้เป็นเพชร เอ้ย ใช้เป็นตัวผลิตนะครับ สีม่วงๆคริสตัลเนี่ยครับ ซื้อนะ นะ นี่ครับ นอก นอกเหนือจากเหมืองนะครับ เหมืองเพชรนี่เขาใช้เป็นเพชรซื้อนะครับ สิบเพชร อันนี้ผมซื้อไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่ส่วนอย่างอื่นอ่ะ อันอื่นนี่ก็ใช้เป็นตัวของคริสตัลสีม่วงนี่ซื้อนะครับ นี่เห็นปะเพื่อนทั้งตัวเสาไฟนะครับ ตัว time machine นะครับ ตัว fusor นะครับ ตัว storage นะครับ สิ่งของตกแต่งนะครับ ใช้เป็นตัวคริสตัลซื้อทั้งหมดเลยนะครับ สีม่วงๆนะ เพื่อนๆก็มาเลือกช้อปปิ้งกันได้นะครับ ถ้าแบบเหลือๆนะ ของเหลือๆนะครับ แล้วก็ช่วงแรกๆในในการขยายปราสาทเดี๋ยวก็ใช้เป็นตัวคริสตัลเหมือนกันนะครับ ไปวันนี้เราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ ตัวแรกของเกาะนี้นะ นอกเหนือจากตัวที่เราได้ teleport มานะครับ ลักษณะไข่เป็นเหมือนคล้ายๆเต่าสมชายนะครับ มีทรงผมแสกกลางนะครับ แล้วก็มีกลมๆนะครับ คล้ายๆกระดุมนะ สามเมตรนะครับ อยู่ตรงกลาง เจอแค่นี้เป็นแค่บรรยากาศเท่าไรยังทนได้ พี่พี่เต่าต้องยังไง แต่คนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น <laughs> ไม่เล่นละไม่เล่นละ ไปรับ รับน้องกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบห้านะครับ เฮ้ย เฮ้ย ปลากระเบน ปลากระเบน เอ้ย คาคาฮูดนะครับคาฮูด เป็นปลากระเบนนะครับโอ้โหแล้วก็ตากลมบ้องแบ้วเลยนะ อืมแต่หน้าตาน่ารักอะ่ะ เป็นสายลอยๆนะสายไม่ติดพื้นนะครับ นี่ผมเอาตัวของไอ้เนี่ย อันนี้ซื้อมาล้านเหรียญนะ เฮ้ยอ่ะเอ้ยแต่แต่ก่อนนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ตัวของเหรียญซื้อนะครับใช้ตัวเป็นคริสตัลซื้อผมเลยซื้อ ซื้อที่เกาะนี้ไปก่อนครับ ว้าว อู้ได้สามเพชรนะครับ เดี๋ยวผมขอกดดูราคาขายก่อน โอ้ขายเป็นคริสตัลนะครับหนึ่งร้อยคริสตัลนะครับ มีความชอบไหมอืมชอบอะไรแปลกๆเลยอุ้ยอันนี้คล้ายๆเป็นเหมือนแบบปะการังนะ เกาะนี้นี่มีความเป็น ท้องทะเลนะครับ ผมเอานี้ไป ผสมต่อเลยนะครับ สมองกระดูกนะครับสมองขลุ่ย สมองกระดูกสมองขลุ่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสมองนิ้งหน่องนะครับใช่ไหม น้องนี่เป็นสมองนิ้งหน่องใช่ไหม อ่ะเป็นสมองกับน้องนิ้งหน่องนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็นสมองสมองขลุ่ยนะครับแล้วก็สมองกระดูก เอา นี่ผมเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นว่าผมผสมไปน่ะ ก็ยังไม่ติดนะครับนะ ผสมไปนี่คือแบบไม่ติดแล้วผมก็เอามาวางวางวางเรียงให้ดูเลยครับว่ากี่ตัวแล้วนะ กว่าจะติดอันนี้คือตัวแรกนะครับโอ้โหดูความพยายามต้องแบบใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ต้องใช้ค่อนข้างเยอะเลย เมื่อกี้เขาส่งเสียงหรือยังเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไป อ๋อ นี่ไง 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 เป็นคล้ายๆเสียงร้องนะครับ โว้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 แบบเนี้ย เดี๋ยวผมฟังอีกรอบนะ ขอ ขออนุญาตฟังอีกรอบนะครับเพื่อนๆ ผมได้ยินเป็นเสียงโต้โหโต้โหนะครับ แต่อะไรหลังมันจะเป็นโว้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 ประมาณนี้นะ น้องปลากระเบนนะครับ โอ้ น้องนี้น้องนี้ โปโว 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 เงี้ยเหรอ UTriedGamer นะครับ My Singing Monsters นะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้รับน้อง มอนสเตอร์ใหม่เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ Magical System นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ สวัสดีครับ